น้องฟ้าครับ มีเรื่องให้ช่วยนิดนึงครับ ช่วงนี้ฟ้าน่ารู้แล้วว่าออนเนี่ยมาทำงานกับเราแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยออนอ่ะจะมาเป็นแบบเป็นหุ้นส่วนพี่
ใช่
การจะเป็นหุ้นส่วนอนันต์เป็ดอ่ะมันแบบอยู่ดีจะมาเป็นหุ้นส่วนแบบมั่วซั่วจะเป็นครอบครัวเราไม่ได้ถูกปะ
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
มันต้องมีการพิสูจน์ตัวเองก่อนอ่ะถูกไหมฟ้าก็เคยผ่านมาแล้ว
สงสารเขาอ่ะ
<laughs> ยัง เราอย่ามองว่าแกล้งสิวันนี้เราจะมาทดสอบเขาว่าแบบเขาเนี่ยเป็นคนยังไง
อ่า
อ่าการเป็นครอบครัวเราครับไม่ยากมากเลยหนึ่งอย่างแรกเลยคุณต้องเป็นคนที่มีจิตใจแบบ จิตใจแบบดี
อือฮึ
ต้องแบบเห็นใครลำบากต้องคอยช่วยเหลืออ่ะอย่างอย่างเช่นแบบสมมติเบฟมีปัญหา
เออ
เราก็ต้องคอยช่วยเหลือเบฟวันนี้มีสามบททดสอบใหญ่ๆ
อ่า
หนึ่งเดี๋ยวพี่เนี่ยจะจ้างเอ่อไรเดอร์มาแล้วแบบ
ทำไมอ่ะ
ให้แบบทำเหมือนกับแบบเขารับออเดอร์มาเป็นน้ำยี่สิบแก้วมาจอดหน้าบ้านเราแล้วแบบทำเหมือนกับว่าโดนโกงออเดอร์คือรู้ง่ายๆโทรสั่งปุ๊บลูกค้าหนีจะมาดูกันว่าออนเนี่ย
อ่า
จะช่วยไรเดอร์คนนั้นไหมบททดสอบที่สองคืออันนี้ง่ายมากเมื่อกี้ไรเดอร์ใช่ไหม
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นคุณยายมีอายุหน่อยประมาณหกสิบปี
อืม
feel แบบเข็นรถเข็นมาขายของเก่าอ่ะ
อืม
แล้วแบบ
แต่รบกวนขอขอขอซื้อน้ำด้วยได้ไหมคะ
หิวข้าวเคยเจอไหมบอกโอ้หลานเอ้ย
เคย
ซื้อให้ยายหน่อยอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าออนจะซื้อให้ไหมแล้วก็บททดสอบที่สามอันนี้หนักสุดเลยคือพี่จะบอกออนว่าออนขาดทุนมันต้องเพิ่มเงินว่ะช่วยกันหน่อยได้ไหมผมก็ไม่รู้เวอร์ไปก่อน
ล้านหนึ่งเลยเหรอ ปลอมมากอ่ะ
คือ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 ก็ไม่รู้แต่ว่าบอกก่อนบททดสอบทั้งหมดอ่ะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีฟ้าอย่างไรเดอร์อ่ะเขาจะมาจอดหน้าบ้านเราใช่ไหมฟ้าต้องเป็นคนทำให้ออนอ่ะไปอยู่หน้าบ้านให้ได้ทำไงก็ได้จะชวนถ่ายคลิปอะไรแล้วแต่ฟ้าเลยอย่างที่สองฟ้าต้องพาออนไปร้านไก่สุมหัวได้มันเป็นร้านอาหารหน้าหมู่บ้านเราทุกคนเซตไว้ว่าเอ็กต้าเนี่ยจะมา
อ่า อ่า โอเค อ่า
ขอข้าวกินณร้านนั้นใช่แล้วเพราะว่าพี่อ่ะคุยกับร้านร้านเรียบร้อยแล้วบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายทำนะแล้วก็อย่างสุดท้ายพามาห้องนี้อันนี้อันสามไม่น่ายากแต่หนึ่งสองสำคัญฝากฝังได้ไหมครับ
ครับตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ยชิวๆอืม ไม่ยาก อันหนึ่งอันสองอ่ะหนูว่าพี่ออนอ่ะเขาทำแต่อันสามอ่ะ
เอ้ยแต่เพื่อนที่พี่รู้จักไม่ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะแต่อันในความทรงจำพี่นะใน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 จินตนาการผมนะน้ำยี่สิบแก้วพี่
เออ
พี่ลองโทรดูอ่ะพี่ลองโทรดูลองโทรดูพี่ <laughs> รอออนมาอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยออนมาขอเวลา train ฟ้าก่อนสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อแบบดูความเนียนเพราะว่าบอกแล้วถ้าอันเนี้ยฟ้าโป๊ะคือโป๊ะเลยฟ้าคือสำคัญมากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเวลา
อืมอืมอืม เทรนหน่อย โป๊เลย
train ฟ้าก่อนแล้วก็มาดูกันว่าออนเนี่ยจะผ่านบททดสอบทั้งสามอย่างไหมมันเป็นเลย
เอาใจช่วย
อ๋อโอเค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 รอครับ
<laughs> เอาใจช่วยตัวเอง ซื้อมาจากไหนอะ ตลาดพี่ ตลาด มึงซื้อกล้องที่ตลาด ไม่ก็ตลาดแบบพวกวินเทจอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา
และตอนนี้เป้าหมายมาแล้วครับทุกคนได้ว่าเริ่มแผนการแต่ตอนเนี้ยมีอย่างหนึ่งที่แบบโป๊ะทุกคนเดี๋ยวดูส่งซูมไม่ได้ไหม กล้องกล้องเห็นกล้องปะหลังรถไออาร์ตผมไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะแต่น่าจะเห็นนะ
มันก็เห็น
น่าจะเห็นนะทุกคนไม่รู้จะเอากล้องติดไหนที่ทุกคนให้เนียนๆผมแต่ตรงนี้ดีที่สุดเลยเว้ยตอนนี้ก็ได้แค่ภาวนาครับให้ให้ออนมองไม่เห็นกล้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ไรเดอร์จะเล่นได้เหมือนแค่ไหนนะครับทุกคนเพราะว่าพี่ไรเดอร์ที่เราเอามาไม่ใช่ไรเดอร์จริงๆครับเป็นพี่รปภหน้าหมู่บ้านครับแล้วผมให้เขามาปลอมตัวเป็นไรเดอร์
สวยปะพี่
เอ้าอาร์ต
มาถ่ายอะไรหนูอะ
สวยปะ
อย่างนี้คนชอบเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยแต่ว่าคือข้างในมันมืดเว้ยจริงๆลองออกไปถ่ายข้างนอกหรือปะ
ใช่ ถ้าถ่ายข้างนอกต้องถ่ายไอ
อ่ะเมมหาย
ไอแมนนวลไปปะ
เราไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมวันนี้ ชิวๆชิค
จริงๆก็ทำแหละ แต่ว่าหนูแค่แบบ
ถ่ายรูปได้สำคัญกว่าเชื่อพี่ดิ อยากได้สีม่วงอุ้ย รองเท้าใครวะมีเตะลอยเลย
ตามแผนอยู่ครับทุกคนตามแผนอยู่ออกมาหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวให้ถ่ายรูปสักแป๊บนึงแล้วเราแบบค่อยเรียกพี่ไรเดอร์มา
ดอกไม้ ดอก ดอกไม้สักต้นดีป่ะที่บ้านเนี้ย
บอกแล้ว รู้ปะว่าตรงเนี้ยเยอะมาก
อ่ะอ่ะอ่ะว่าไม่ได้นะแต่แค่เราสูงไม่ถึงเฉยๆว่าไม่ได้นะคะ
มันไม่ได้ไงพี่ เดี๋ยวหนูเอาเอารูปให้ดูว่าตรงเนี้ยคือสวยเลย
หรือว่าเรา
คือสวยเลย
ก่อนหน้านี้เหรอ
ใช่ก่อนหน้านี้
หรือว่าเราปลูกต้นไม้กันดี
เอาปะ
มีตรงนึงอะตรงนู้นอะแบบสวยมากมันมีบ้านหนึ่งที่แบบ แบบ
อาร์ตส่งส่งพี่ไรเดอร์มาเลยอาร์ตส่งส่งส่งพี่ไรเดอร์มาเลย
โอ
ไอสี
้
สีชมพูปะเพิ่งไปถ่ายมา
อ๋อ ซ้ำดิ
ซ้ำ
ลบได้ไหมรูปอะ
ลงไปแล้วให้ลบเลย
ลบเลยลบเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงต้องใส่จะหลงแล้วอะลูก
อ้าว
อ๋อ
ดูดิคนสั่งน้ำมาไม่ยอมรับสายลุงเลยอะลูก
กูเหมือนพวกทำมองวะ <laughs> เหมือนพวกโรคจิตเลยวะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนคือถ้าเกิดได้ยินเสียงออนเบาขอโทษด้วยพอดีว่าผมมาติด wireless แค่ที่ฟ้า wireless ฟ้าอยู่ข้างในเสื้อ มันก็ได้ยินเสียงออนระดับหนึ่งแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดังมากเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามแบบใส่ซับแล้วก็เร่งเสียงให้ละกันสำหรับเรื่องเสียงออนนะ
ซอยไหนอะคะลูกค้า
ซอยไหนคะ
เพราะว่าซอยสองแต่โทรแล้วติดต่ออะไรใครไม่ได้เลยอะลูก
อ้าว
อ๋อบ้านเลขที่เท่าไหร่อะคะ
บ้านเขาบอกว่าบ้านเลขที่สี่สองเหมือนกันนะครับผม
สี่
อ้าว
อ่ะใครสั่ง
แต่คน
ก็บ้านเรา
คนละหมู่บ้านหรือเปล่าไม่ทราบเลยครับ
มีใครสั่งปะ เฮ้ยเราถามใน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 ไลน์ไหมว่ามีใครสั่งไหม
เออพี่ถามในกลุ่ม
ไม่มีใครซื้อลุงแย่เลยนะไม่มีตังค์ด้วย
วิ
กี่แก้วคะเนี่ย
ต้องยี่สิบกว่าแก้วอะลูก
โอ้
ตัวว่าออนออนจะช่วยพี่ไรเดอร์ไหมครับ ไม่รู้ว่าผมว่าออนอาจจะช่วยแต่ว่าไม่ได้ช่วยซื้อหมดหรือไม่ก็อาจจะช่วยหาบ้านไม่ก็แบบเออช่วยไปเรียกรอพอจริงมาแล้วก็แบบให้ถามบ้านเลขที่จริงๆอันนี้ผมเดานะ
ว่า
เหมือนจะไม่มีนะพี่
ไม่มีใครสั่งเหรอ
ใช่พี่อิงก็ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งยี่สิบแก้ว
ไม่ได้สั่ง
ทำไงดีอะ หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงหรือเขาปักหมุดผิดปะคะแต่ว่าเขาไม่รับใช่ไหมคะ
ไม่ไม่รับสายเลยลูกโทรไงก็ไม่
ใช่
อ๋อ
ติดแล้วลูกช่วยลุงหน่อยได้ไหมลูก ไม่งั้นแย่เลยกลับบ้านไม่ได้ด้วยตังค์ไม่มีเลยเนี่ยลูกสั่งน้ำหมดเลย
ไม่ได้ ลุงไม่
อืมยี่สิบแก้ว
นะช่วยทำบุญหน่อยนะลูกนะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
โอ้ขอบคุณมากเลยลูกนะโอ้ลุงขับมาก็ไกลพอแล้วโลนเทงานอีก
อันนี้คุณลุงโทรแน่แล้วใช่ไหมคะหนู
ขอบคุณค่ะ
โทรแล้วครับโทรแล้วครับ
หนูกลัวว่าคุณลุงให้หนูมาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาโทรกลับมา
แล้วเขาโทรกลับมา
ไม่ลุงโทรติดต่อไม่ได้เลยลูกเบอร์ที่โทรให้มา
นานหรือยังคะ
นานแล้วครับลุงขับวนเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วลูก
อ๋อ
ก็เลยลงมาดูอีกทีนึงเนี่ยนะครับขอบคุณลูกขอบคุณมากเลยนะลูกนะ
ช่วย
ช่วยหมดเลยเหรอลูก
หมดหมดเลยค่ะไม่เป็นไร
พี่พี่ได้เล่นเนียนจัดขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะพี่รปภ
ขอบคุณมากนะ สวยสวยด้วยลูกโอ้สวยด้วยน้ำใจดีด้วยลูก
บอกว่ามีคนซื้อต่อไปแล้วก็ได้นะ
โอ้ขอบคุณมากนะลูกนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาสแกนต้องสแกนจ่าย
สแกนสแกน
ครับได้ครับสแกนก็ได้ครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
เท่าไหร่คะคุณลุง
หกร้อยบาทครับ ครับผมครับขอบขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอให้เจริญเจริญ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้แย่เลยลูกขอบใจมากนะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
กลัวกลัวเขาจะโทรกลับมามากเลย
ขอบคุณ
อันนี้อันนี้หนูทานได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ก็ใจดีเกิน
รูปยังไม่ได้เลยได้น้ำแทน
บทสอบแรกสำหรับที่แบบทดสอบว่าถ้าเกิดเจอคนแบบลำบากเนี่ยจะช่วยไหมก็ถือว่าใช้ได้ ผ่านเลยเดี๋ยวเราไป บริษัทที่สองกันคุณยายหิวข้าวช่วยซื้อข้าวให้หน่อย Let's go
ทุกคน มีน้ำมาแจก ไปเจอพี่ไลน์แมนมา
ว้าว
มีไมโลเหมามาเลยอยู่ๆเหมามาเลย งงมาก
สงสารคุณลุงมากเลยอ่ะคุณลุงแบบ
ยังไง
มากเหมือนเขาว่าเป็นคนจ่ายตังค์ไปแล้วเขาก็โทรหาลูกค้าแล้วลูกค้าก็
ใช่ไม่รับแล้วพี่ออนก็ซื้อมาเลย
เฮ้ยมีน้ำมาให้เพื่อน
มึงเลี้ยงเหรอ
ไม่มีพี่ไลน์แมนเขา ขับมาแล้วเขาบอกว่าเขา
ไม่ไม่ให้เงินบริษัทใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ให้เงินบริษัทนั้น
เงินพี่ออน
เดี๋ยว
สุดยอด
และตอนนี้ ผมก็มาประจำจุดที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สองขึ้นแล้วครับเห็นร้านนั้นไหมเนี่ยร้านนั้นนะ นี่ ไก่ซุ้มหัว เห็นนะ
เห็น
ผมได้ทำการ เตรียมกับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้ววันนี้จะมาถ่ายคลิปครับแล้วทุกอย่างก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ฟ้า ที่จะผลักออนมาถึงตรงนี้ได้ไหม
กินน้ำเนี่ยค่ะพี่ซื้อน้ำมานะ
อยู่ไหน
พี่ซื้อน้ำมาตั้งยี่สิบแก้วเป็นไร
ไม่เห็น
ไม่กล่องแดง
ใช่
พี่ผู้กินตลอดเวลาอยู่
ไปดิสองไม้
งงอ่ะ
แต่ไงวะ
มึงก็รู้ว่าพี่ออนอยู่เฉยๆเป็นเลยที่ไหน
มีโป๊กแล้วครับไอวินเอาผาดมาไอวินให้ออนจำรถได้ค่ะ
เออว่ะเฮ้ยแต่เราสีดำไม่เลยหรอกมั้ง
แต่แต่อาจจะไม่เป็นไรครับเพราะว่าออนไม่ได้รู้ทะเบียนผม
ถ้าแผนแตกอะ
ก็กลับบ้าน
กลับบ้านเลย
ก็ไม่มีคลิปนี้
ออนไหม
ไม่มี ก็โป๊ะถ้าโป๊ะเราก็ลงไม่ได้
ไปปะล่ะ
แม่นี่แล้วเหรอกลัวหมา กลัวหมาเอาจริงๆพี่ยังไม่ได้ดูคลิปเลยในวันที่เราดูหมาวันนั้นอะตาไม่แบบ พี่ออนขายังอยู่เปล่าขายังอยู่เปล่า แล้วหน้าพี่ออนคือนิ่งมาก ไม่ พี่คิดว่ากูจะกลับไปถ่ายงานต่อได้ไหมชีวิตนี้
มายังวะยังไม่มาแล้วฟ้าน่าจะออกมาแล้วนะ น่าจะออกมาแล้วนะฟ้า
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
ไส้กรอกแดงสองไม้
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่
หน้าเซเว่น
ใหญ่
เออใช่ ขอบคุณครับ
มาแล้ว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 สองคู่หูพี่น้องตัวจิ๋ว
มีอะไรกินโอ้ยหนูอยากกิน
อยากกินอะไร
เฟรนช์ฟรายปะ
สั่งเลย เอา
ได้
เอาไว้วันหลังได้ไหมคะ
อิ่มมินิไหม
ได้ อิ่มมินิ
เอาอิ่มมินิหนึ่งค่ะ
ฟ้ามันฟ้าฟ้ามันเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าฟ้าจะจอดแถวนี้ถ้าฟ้าจอดแถวเนี้ยมันจะเห็นรถแต่ฟ้าไปจอดไกล เอาจัดอยู่
คือจ่ายให้เลยเหรอ
กินด้วยได้ไหมล่ะ
โอเคโอเค แล้วค่อยไปเบิกใช่ปะ
ฮะ
แล้วค่อยไป
เบิกได้ไหมอ่ะพี่อยากรู้ พี่อยากรู้ พี่ถามแค่เนี้ยสามารถเบิกได้ไหม
เบิกได้แหละมั้ง
ฮะ
เบิกได้แหละมั้ง
ได้เหรอ
ได้แหละ
จะเป็นไปตามที่เราคิดไว้ว่าวินกังวลหมดทุกคนเพราะว่าอันเนี้ย พี่เอ็กต้าจะยากกว่า ครั้งที่แล้วเพราะเมื่อกี้เป็นแค่ LINE MAN ใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยแบบ เป็นแบบคนคนเก็บขยะผมไม่รู้ว่าจะเนียนได้แค่ไหนทุกคนครั้งเนี้ยแต่พอทันทีแล้วคนขอโทษด้วยโอเคนั่งนั่งตามที่เป๊ะตามตามตามเป๊ะเลย คือผมบอกฟ้าเร็วนั่งตรงนี้นะ ไอ้ฟ้ามันเอาเรื่องเนี่ยสมมติที่เป็นนักแสดง
ร้อนเนาะ
มาก
อยากขี่อูฐเลย
เดี๋ยวนะ
แต่มันจะได้เข้ากับบรรยากาศไงเข้าใจป่ะคือเวลาเราแบบขี่อูฐเราก็ต้องอยู่ที่แบบร้อนๆอะไร
แล้วก็ใส่บิกินี่ป่ะ
แล้วก็ ขี่อูฐเขาใส่บิกินี่กันนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ผู้หญิงนะทุกคนเรื่องคุยเยอะเหมือนผู้ชายนะ ผู้ชายไปก็นั่งแล้วก็จำมือถือ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้แบบถ่ายอันนั้นวะ
ไม่มีที่วางอ่ะ
นี่หรอ
อะไรเต้น TikTok เหรอ เหมือนจะเต้น TikTok เลยทุกคน
สิบห้าวิ
โอ้ยจะปวด
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เปลี่ยนแผนนิดนึงครับทุกคนผมว่าผมจะให้ มาตอนนี้เลยเพราะว่า ตอนนี้ทุกคนน่ามันไม่น่าสงสัยแล้ว TikTok กันขนาดเนี้ยเอาเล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 ย ส่ง คุณยายเข้าไปเลย
หนูเหมือนพระเลยว่ะ เหมือนปะเหมือนพระพอมีผมอะ นั่งรอกัน
คุณยายเข้าไปแล้วทุกคนตรงนี้ผมไม่ได้ยินมาเลยพูดอะไรผมขอโทษด้วยนะทุกคน ผมไม่ได้ยินพูดว่าอะไรอะ
สวัสดีค่ะ ช่วยซื้อ ข้าวให้ยายสักถ้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ สั่งเลยค่ะ ยาย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ไม่ได้ยินว่ะ แต่ว่าคุณยายที่เราเซตไว้ครับ คุณยายจะไปขอให้ซื้อข้าวให้กิน
ขอ
เข็นมาจากไหนคะเนี่ย
เข็นมาจากทางด้านโน้นไกลมากเลยค่ะ ร้อนและหิวมากเลยค่ะ
คุณยายคุยเลยว่าบีบนิดเดียวนะ คุณยายเหมือนจะเล่นเล่นสดให้ครับทุกคนเหมือนจะคุยอะไรต่อไม่รู้เรื่อง
แต่รบกวนขอขอขอซื้อน้ำด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ได้ได้สั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ
คุณยายเล่นน้ำด้วย
ขอบคุณมากนะคะ คนสวยขอให้รวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
อันนี้คุณอาจจะเข็นไปไหนกลับบ้านเหรอคะ
อ๋อ ก็ขาหาของเก่าไปเรื่อยๆอะค่ะ หาขวดหาอะไรแล้วก็เอาไปขายค่ะ
เรียนนั่งรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญคือรู้ป่ะที่อยู่นอกแผนครับทุกคนคุณยายคนนี้คุยเก่งมาก <laughs> ตอนแบบผมเอาคุณยายแอบอยู่ที่สตูอะคุยกับผมชั่วโมงหนึ่งไม่หยุดเลยอะคุยแบบ คุยเลยดูดิคุยแล้วอะ
สั่งไปเผื่อที่บ้านนะคะ
มีมีค่ะ
สั่งอีกก็ได้นะคะเอาไปเผื่อ
เหรอแต่ลูกมีหลายคนอ่ะ
ลูกเลยสั่งได้เลยค่ะ เอาเลยเดี๋ยวหนูเลี้ยงวันนี้
โอ้เหรอจะดีเหรอคะเอาอย่างเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เอาชุดรามยอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอารามยอนชุดรวมหนึ่งชุดค่ะ พอแล้วเหรอคะ
ค่ะพอดีมีมีลูกมีลูกสี่คน
สั่งอีก
เดี๋ยวไว้ให้ไปเข้าไปแบ่งกันก็ได้
อ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ
จริงๆเอาไปเหลือๆได้นะคะเผื่อแบบไม่อิ่มนานๆที
ค่ะ
นานๆทีเราจะเจอไง
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะรวยๆค่ะ คนสวยใจดีขอให้รวยแล้วรวยอีกนะคะ ขอให้รวยทั้งเงินและความรัก
แล้วคือคุณยายเดินมาไกลเลยเหรอคะ
อยู่นู่นนั่นแหละค่ะ แล้วก็เข็นมาแถวแถวนี้แถวแถวมาแล้วก็เข็นไปเรื่อยๆ
ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอคะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่เป็นไรถือว่า
อ่าถือว่าบาปที่เราได้ทำไว้
พี่ไม่เคยทำลูก
นี่จะทำบุญคนสวยขนาดนี้ต้องทำบุญ
ใช่ไหมคะ
ทำบุญมาเยอะ
คุยไม่หยุดเลย คุยยาวเลย
คติประจำใจคือเสียเงินได้
แต่เสียของ
เสียสุขภาพไม่ได้
ใช่แน่นอนนั่นแน่นั่นนั่นนั่นชัวร์เออ
ใช่
นั่น
อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่พี่แบบว่าจะแบบช่วยใครมาขอความช่วยเหลือจะช่วยหมดแต่อยู่ที่ว่าความช่วยเหลือนั้นอะเราได้
สามารถได้ไหม
ใช่
คุยอะไรกัน คือเราไม่ได้ยินอะ
ขอให้ได้ได้ได้รับแสนเท่าล้านเท่า
อันนี้เขาก็เพิ่งช่วยเมื่อเช้าไปนะคะ ช่วยไลน์แมน
ใช่ วันนี้คือ
ไลน์แมนก็ดีนะ
วันนี้มีแต่คนขอให้ช่วย
คุยเปิดเลย บอกแล้วคุณป้าคุยเก่ง
ก็ฟ้ากินน้ำจนหมดแก้วแล้ว คอแห้ง
ได้แล้วค่ะ
รวยๆนะคะขอให้รวยๆแล้วรวยอีกขอบคุณมากๆค่ะ
ขอให้คุณยายอิ่มอิ่ม ขอให้คุณยายอิ่มอิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนขอขอทานตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ได้ได้ทานเลยค่ะทานเลยค่ะคุณยาย
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะโอ้ยหอมน่ากินเลยโอ้โหเกิดมาไม่ได้เคยได้กินขนาดนี้เลยขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณยายกินเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะร้านนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
โอ้ยออนช่วยเก็บแล้วครับตามตามแผนอยู่ทุกคน ก็ไม่ตามจริงๆคุณยายต้องถือไปทั้งถุงแล้วมันหล่นเลยเว้ยเราต้องซื้อใหม่หมดเลยแต่นี้คือเหมือนแค่อันเดียวอะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน
อุ้ยโทษทีนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยจะหยิบน้ำจิ้มทำไมหล่นไปอย่างเงี้ยงงเลย
ขอไก่เกาหลีใหม่ที่หนึ่งค่ะไม่เป็นไรคุณยาย
นานๆนานๆจะได้กินของดีๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณยายเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
เพื่อ
คือตอนเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าถ้าเราตามปกติทุกคนคืออันเนี้ยผมก็ถือว่า ผ่านแล้วแหละแต่ว่าสิ่งผมอยากเห็นหลังจากนี้คือผมอยากรู้ว่าโอเคถ้าข้าวที่แบบออนเนี่ยซื้อให้คุณยายเนี่ยแบบคุณยายกำลังกินอ่ะแล้วมันหกอ่ะผมอยากรู้ว่าออนจะทำยังไงต่อ
อันนี้พี่ออนสั่งแล้วใช่ปะ
สั่งใหม่ให้เรา
สั่งแล้ว
เดี๋ยวโอนให้คุณยายก่อนนะ
ได้
โอ้ยเหมือนจะซื้อใหม่ทุกคนซื้อใหม่ป่ะเหมือนจะซื้อใหม่นะเพราะตอนนี้กำลังสแกนอยู่เย็ดเอาจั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 ด
หนูสั่งไว้ให้เรียบร้อย
เดี๋ยว
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วเดี๋ยว หนูมีงานต่อ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะขอตัวก่อนนะคะโอเค
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้
ค่ะ
คุณยาย
รวยไปอีกสิบชาตินะคะ
ระวังหกอีกนะคะ
จ้าขอบคุณมากนะคะขอให้รวยไปอีกสิบ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ชาตินะคะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
รวยๆค่ะ
คุณยายเดินดีๆนะคะ
ค่ะค่ะรวยๆค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวคุณยายกูเคว้งเลย แต่แต่เหมือนซื้อใหม่ให้เหมือนเมื่อกี้สแกนแล้วซื้อใหม่ให้แล้วก็เหมือนจะกลับถือว่าผ่านครับทุกคน บททดสอบว่าออนเป็นคนแบบถ้าเจอคนลำบากช่วยไหมคือถือว่าอันนี้ออนผ่านครับถือว่ายินดีด้วยครับออน แต่ว่าอย่างที่คุณรู้กันครับบททดสอบยังไม่จบแค่นี้บททดสอบต่อไปเนี่ยจะเป็นบททดสอบที่แบบโคตรโหดนะทุกคนผมบอกกันเป็นอะไรที่แบบหนักใจมากทุกธุรกิจมันไม่มีทางกำไรไปตลอดเว้ยทุกคนมันมีช่วงแบบขาดทุนบ้างเท่าทุนบ้างกำไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าออนอ่ะรู้ว่าไอ้ไอ้ YouTube ที่เราทำอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงแบบขาดทุนต้องแบบควักจ่ายเพิ่มไปเพื่อให้แบบมันแบบเดินต่อได้อะไรเงี้ยออนจะยังอยากหุ้นอยู่ไหมหรือว่าออนจะไม่หุ้นเลยอันนี้คือวัดใจทุกคนแต่คลิปเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดออนไม่หุ้นก็คงไม่ได้ลง
เอ้า พี่เป็ด
ออนออน คุยคุยแป๊บนึงคุยแป๊บนึงคุยแป๊บนึงห้องนี้นะ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าเด็กๆครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้ห้องนี้แป๊บนึงครับ ไปห้องนู้นก่อนได้ปะ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยโอ้โหกินซะจุใจเลย
สวัสดีจ้า น้ำอร่อยไหม
อร่อยพี่
ฝากปิดตัวให้พี่ด้วยน้อง โอ้โหมันกินซะแบบจุใจเลยนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ทำไมอ่ะ
มีอะไรคุยด้วยครับ
สอบสัมภาษณ์เหรอ
ไม่สัมภาษณ์ครับ
ไม่อะไรอ่ะตอบไม่ได้นะคำถามอ่ะ
ไม่สัมภาษณ์ครับ
ไม่มี
มีครับมีครับ
มีเหรอ
เอาหนึ่งครับ
นั่งทำใจแป๊บนึงกัน
เต็มร้อยค่ะวะเนี่ย
เรื่องจริงจังเลยครับ
อะไรอ่ะ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะเลย ค่าใช้จ่ายอะที่เนี่ยมันเยอะพนักงานใช่ปะยี่สิบคน เดือนห้าแสนค่าทำคลิปอีกสี่แสนก็เดือนนึงตกเบ็ดเสร็จนู่นนี่นั่นจิปาถะจุ๋มจิ๋มก็ล้านหนึ่ง ทีเนี้ยมันมีปัญหาเว้ยคือ YouTube อะช่วงต้นๆอะสปอนเซอร์มันจะน้อยมึงเข้าใจปะ
อืม
ช่วงแบบมกรากุมภามีนาเมษาอะไรเงี้ยมันจะน้อยมันจะมาเยอะช่วงพฤษภาเว้ยพฤษภาเดือนหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองอะมันจะเยอะแล้วทีเนี้ย เงินมันหมุนไม่ทัน
แล้วไง
เงินหมุนไม่ทันเอาง่ายๆเลยเดือนหนึ่งเดือนสองได้สปอนเซอร์อะตัวสองตัวใช่ปะมันได้แค่ค่าพนักงานอะมันยังไม่ได้ค่าอีกแบบสี่อีกห้าแสนอะ มันไม่พอก็เลยแบบ
รถตู้นี่ขายได้ปะ
รถตู้ขายไม่ได้ขายไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้
ขายต่อกูสองแสนห้า
ไม่ได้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 คือกูเลยแบบเอ้ยมึงช่วยสักสองเดือนได้ไหมคือกูเอาเงินส่วนตัวกูออกมกรากุมภาแล้วแต่มันเลยสองเดือนไง มีนาเมษาแบบช่วยหน่อยได้ไหมสักล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งเอาดิอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาโกหกไปไป
ก็เดือนละห้าแสน ไม่โกหกไม่ไม่โกหกไม่ไม่ไม่ติดไม่ไม่ติดพนัน
ไป ไม่ไม่ไปติดพนันอีกปะเนี่ย
ไม่ได้ติดพนันเลอะเทอะหลอนๆนั่น
หรือเติมเกมอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เติมเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกเล่นเกมไหนไม่มีแล้ว
เอาดิ
ก็ที่กูยืมเงินมึงมา สี่แสนอะ กูยืมมาโปะ มันมันหมุนไม่ทันแล้วอย่างนึงมีปัญหานี้ด้วยเว้ยสปอนเซอร์อะบางทีมันมันมันจ่ายเงินใช่ป่ะไม่ใช่แบบโอเคจ้างปุ๊บ ได้เงินเลย
Credit term
เออเราต้องรออีกสองเดือนสามเดือนกว่าเงินมันจะเข้าอ่ะคือมันมันมันรอนานอ่ะมันเลยหมุนไม่ทันช่วยได้ไหม ยืมมาก็ไม่มีคืน ไม่ยืมเพราะว่าติดอยู่สี่แสนยังไม่คืน
เท่าไหร่นะ
ก็ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ใช่ล้านหนึ่ง
แบ่งจ่ายได้ไหม
ก็แบ่งแบ่งได้ก็เดือนละห้าแสนเลยไม่ไม่ได้ติดอะไรไม่ต้องก้อนใหญ่คือเอาง่ายมึงแค่กูแค่อยากได้เงินอะมาไว้สำหรับทำคลิปอะตอนนี้วันนี้ยี่สิบเก้ากุมภา ก็หนึ่งมีนาก็ต้องใช้ห้าแสนเลย
พรุ่งนี้ใช้พรุ่งนี้
ไม่แต่พรุ่งนี้วันศุกร์เราหยุดอาทิตย์สามจันทร์สี่ วันที่สี่ประมาณห้าแสนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่าใช้จ่ายบริษัทเดี๋ยวกูจะออกเองพวกเงินเดือนอะ
อันนี้ขอ
เออ ไม่อยากใช้คำว่ายืมเพราะว่าอันเก่ากูยังไม่คืนถูกปะล่ะยืมไปก็ไม่มีคืนก็เลยขอเลย แล้วเดี๋ยวรอรอรอประมาณแบบเดือนหกเจ็ดแปดอะพอเงินมาเดี๋ยวค่อยแบบ
จ้า
จ่ายปันผลไป
กูต้องต้องไปเบิกเบิกธนาคาร
เงินโอน เช็คได้หมดเลยเช็คเงินโอนทุกอย่างไม่ไม่ติด
ได้อะได้แต่ เออผ่อนรถให้กูด้วยอีกล้านหกอ่ะ
ไม่มีไม่มีครับ
<laughs> ถ้ามีเมื่อไหร่อะถ้ามีเมื่อไหร่
อ่ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวช่วย
เออ
ช่วยอะไรวะ
นะสองเดือน
แล้วถ้าเดือนสามไม่พอคนละครึ่งได้ไหมว่า
แล้วถ้าไม่ได้มึงจะทำยังไง
ไม่ได้มันก็ต้องลดค่าใช้จ่ายแหละลดแบบเงินที่ทำคลิปมันก็ต้องลดค่าน้ำมันน้องๆค่าอาหารน้องๆเราก็ต้องตัดทิ้งถูกปะล่ะ
มึงเครียดปะเนี่ย
ไม่เครียดกูจะนั่งคุยกับมึงเหรอ
ไม่อยากรู้ไงว่าเอ้ยจะเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมึงเครียดหรือเปล่า
เครียดดิเครียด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 อ่ะก็ แย่สุดเลยอ่ะกูมีกูมีกูมีทางออกหนึ่งคือตัดน้ำมัน กับอาหารค่ากินเราหนึ่งเดือน
เอาอย่างนี้น้องก็ต้องเป็นคนจ่าย
ใช่แล้วก็อาจจะต้องย้าย อยู่เนี่ยเพราะที่เนี่ยมันเดือนละมันเดือนละแสนแต่ต้องย้ายไปอยู่แบบเป็นเป็น feel ถูกกว่าเนี่ยที่คิดไว้ก็เป็นโกดังเพราะว่าโกดังมันสี่สี่เมื่อสี่ห้าหมื่นมั้งที่กูหาแล้วมันใหญ่แล้วก็อาจจะต้องลดเงินทำคลิปลงเพราะเดือนนี้เราเดือนละประมาณสี่ห้าแสนอาจจะเหลือแบบสามแสนแต่คุณภาพคลิปมันก็จะแบบ drop ลงไงนี่คือ worst case
แต่อันนี้น้องๆยังไม่รู้
ยังยังยัง
ได้
ล้าน
ได้
ถ้ามึงให้กูสามเดือนเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าจะตัดค่าอาหารค่าน้ำมันอ่ะจะไม่ตัด
ได้แหละเดี๋ยวน้องๆจะไม่อยู่กับเรา
โอเคไหมโอเคไหมงั้นเซ็นสัญญาเลยนะ
มีมีเซ็นสัญญา
ใช่เซ็นสัญญาเลย
ต้องเซ็นสัญญามึงไม่ไว้ใจกูขนาดนั้นเลย
อะไรนะ
มึงไม่ไว้ใจกูขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่เป็นหุ้นส่วนไง
ต้องเซ็นสัญญาด้วยเหรอ
อ้าวหุ้นส่วนมันต้องแบกรับหนี้ด้วยกันดิก็มึงจะเป็นหุ้นไงก็เดี๋ยวเซ็นให้ให้เซ็นเข้าบริษัทเลยเอาเปอร์เซ็นต์ไปเลย
เซ็นปุ๊บรับหนี้เลย
ใช่เป็นหนี้อยู่ก็ตอนนี้เป็นหนี้อยู่อ้าวมึงไม่รู้บริษัทกูกูปีที่แล้วกูกู้มานะเว้ย เออห้าล้านแต่ว่า
มึงบอกกูก่อนกูจะได้ไม่เข้า
กูผ่อนกูผ่อนมึงเอาเซ็นไหมอ่ะ ตอนนี้ผ่อนผ่อนไปแล้ว สามล้านต้องเหลืออยู่สองล้านแต่มันผ่อนเดือนละแสนแสนแสนอะไรเงี้ย กู้มาทำคลิป
อย่าเห็นเติมเกมนะ
ไม่เติมไม่เติมไม่เติมเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอกสารแป๊บนึง ปินเอาเอกสารแป๊บนึงชัวร์นะ
เครียดปะเนี่ยมึงไม่เครียด
เครียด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 ไม่ติดเลย
กูก็เครียดเหมือนกัน
ล้านหนึ่งนะ confirm นะ
เดือนละห้าแสนนะ
อ่ะเดือนละห้าแสนสองเดือนนะตามนั้นนะโอเคแป๊บนึง
แชร์แชร์
อ้าวคุณป้า
ร้านเมื่อกี้เขาลืมให้ช้อนนะคะ
ช้อนเหรอคะ เอ้า ทำไมคุณป้ามาที่เนี่ยเอ้า ทำไมคุณป้ามาที่เนี่ย
โอเคครับทุกคนและออนนะครับก็ผ่านบททดสอบหมดทั้งสามอันนะครับที่มีการเป็นหุ้นส่วนนะครับ
แกล้งเหรอ
ทดสอบ
กูก็ว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์มาก
ทดสอบทดสอบจิตใจว่าออนสามารถ
วันนี้
เป็นหุ้นส่วนได้ไหมการเป็นหุ้นส่วนมันจะมาเป็นเฉยๆไม่ได้ไงมันต้องทดสอบอะไรหลายอย่างขอบคุณป้ามากครับเดี๋ยวเชิญคุณป้าพักผ่อนก่อนดีกว่าเชิญเชิญป้าพักผ่อนก่อน
มากขอบคุณมาก
กูเล่นเครียดจริงปะ
คือเหมือนมึงเครียดแต่มึงไม่เครียดเพราะรู้ว่ามึงจะยืมกูได้ไง
ไม่แต่ไม่ตามึงจะร้องไห้วะเสียแค่ล้านหนึ่ง
กูเศร้าไงว่าเฮ้ยบริษัทอนันต์เป็ดมันจะไป
ตอนนี้ไม่มีไม่ยืมแต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้กูก็ชื่นใจแล้วว่าถ้ามีปัญหาจริงอ่ะกูยังมีเงินเขาเรียกว่าเงินเงินก้นถุงก้นถังหนึ่งล้านบาทจากออน
เขาไม่ได้เรียกก้นถุงก้นถังเขาเรียกเงินกู
เอออย่างน้อยเราไปต่อได้อีกล้านหนึ่งยังมีไปต่อได้ก็โอเคอย่างน้อยกูชื่นใจแล้วก็ยินดีกับออนด้วยนะครับออนสามารถผ่านบททดสอบ การเป็นหุ้นส่วนการเป็นครอบครัวของอนันต์เป็ดทั้งสามด่านได้สำเร็จครับยินดีด้วยเย้
คุณนึกว่าน้องๆจะไม่มี
อย่างน้อยกูว่าชื่นใจในวันที่กูไม่มีเงินก็มีมึงดูแลน้องๆแทนกูสำหรับวันนี้ไม่เอามาเกิดสแกนสงเพลาเพราะว่าลาไปก่อนอย่างน้อยวันนี้ผมว่าชื่นใจมากขึ้นครับผมสามารถแบบใช้เงินได้เต็มที่และหมายถึงใช้เงินทำคลิปได้เต็มที่
เปล่านะเปล่าเลย
แต่เวลาแบบไม่มีเงินจ่ายน้องๆเดี๋ยวออนจ่ายให้แทนจะได้เอาเงินทั้งหมดมา all in กับคลิปวิดีโอไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณออนมากเลยขอบคุณมากครับผมทุกคนก็เจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบุย
เล่นดีเลยตอนแรกก็คิดว่า
คุยเก่งปะ
คุยเก่งมาก
คุยกูไม่หยุด
แล้วแล้วตอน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 ตกนี่คือตกจริงหรือว่า
เซตเซตไว้
เซตไว้ด้วยเหรอ
คนต้องไปถ้าจะวางวางอย่างนี้
อ่ะ
คุณป้าวางอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อนันต์เป็ด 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 อนันต์เป็ด